สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาทำความรู้จักกระเทียมกันนะคะ โดยกระเทียมจัดเป็นพืชสมุนไพรที่ใช้ในบัญชียาจากสมุนไพร และกระเทียมค่ะ ยังเป็นสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย โดยชื่อทางวิทยาศาสตร์ของกระเทียมนะคะ คือ Allium sativum กระเทียมจะจัดอยู่ในวง Alliaceae ค่ะ ชื่อสามัญคือ Common Garlic หรือ Allium หรือ Garlic ค่ะ ทางภาคเหนือและภาคใต้จะเรียกว่าหอมเทียม ส่วนภาคอีสานจะเรียกว่าหอมขาวค่ะ โดยกระเทียมนะคะ จะมีลักษณะทางพฤกษศาสตร์คือ ใบจะมีลักษณะยาวแบนปลายใบแหลมแคบ เนื้อใบมีจุดน้ำมันกระจาย ก้านใบมีครีบเล็กๆ มีดอกเดี่ยวหรือช่อออกที่ปลายกิ่งและที่ซอกใบกลีบดอกสีขาวค่ะ ส่วนหัวใต้ดินนะคะ จะมีลักษณะกลมแป้น มีเยื่อหุ้มสีขาวหนา แต่ละหัวนะคะจะประกอบหลายกลีบรวมกัน มีประมาณ 6-10 กลีบได้ค่ะ เนื้อในหัวจะมีสีขาวหรือเหลืองอ่อนๆ และเนื้อในมีเยื่อบางสีขาวหรือสีขาวอมม่วง หุ้มอยู่ประมาณ 2-3 ชั้นนะคะ ซึ่งจะแยกออกจากส่วนของเนื้อได้อย่างง่ายค่ะ ส่วนที่นำมาใช้เป็นสรรพคุณทางยานะคะ คือหัวกระเทียม โดยหัวกระเทียมในตำรับยาไทย จะมีสรรพคุณใช้เป็นยา ขับลม แก้ลมจุกเสียด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ธาตุพิการ อาหารไม่ย่อย ขับเสมหะ ขับเหงื่อ หรือลดไขมันค่ะ โดยเรานะคะจะพบกระเทียมอยู่ในส่วนประกอบของตำรับยา เช่น ยาแก้ลมอัมพฤกษ์ ยาเหลืองปิดสมุทรที่ช่วยในเรื่องของการแก้ท้องเสีย ยาประสะไพลที่ช่วยขับน้ำคาวปลาในสตรีหลังคลอด หรือยาธาตุบรรจบที่ช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อหรือท้องเสียได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการนำกระเทียมมาใช้ภายนอก คือช่วยรักษาแผลเรื้อรัง รักษากากเกลื้อน แก้โรคผิวหนัง บรรเทาอาการปวดบวมตามข้อ หรือใช้พอกตรงที่ถูกแมลงกัดต่อยได้ด้วยค่ะ ส่วนการเพาะปลูกนะคะ กระเทียมจะปลูกโดยใช้กลีบนอกปลูก เนื่องจากกลีบนอกมีขนาดใหญ่ จะให้กระเทียมที่มีหัวใหญ่และผลผลิตสูง หากนำกระเทียมไปปลูกในฤดูฝน จะทำให้กระเทียมงอกไม่พร้อมกัน โตไม่สม่ำเสมอกันได้ค่ะ ส่วนการเก็บเกี่ยวนะคะ จะถอนและตากแดดในแปลงประมาณ 2-3 ชั่วโมง จากนั้นจะวางสลับกันให้ใบคลุมหัวเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกแสงแดดค่ะ โดยจะตากไว้ 2-3 วัน ระหว่างนั้นนะคะ อย่าให้ถูกฝนและน้ำค้างแรงในเวลากลางคืน จากนั้นจึงนำมาผึ่งลมในที่ร่มสักระยะหนึ่งประมาณ 5-7 วันค่ะ เพื่อให้หัวและใบแห้งดี จึงสามารถนำมาคัดขนาดและมัดจุกตามที่ต้องการได้ค่ะ โดยจากในกระเทียมนะคะ มีสารสำคัญคืออัลลีอิน ซึ่งสารนี้นะคะ เมื่อกระเทียมสดนะคะ เกิดความเครียดจากการถูกบด คั้นหรือทุบ สารจะเกิดความไม่เสถียรจึงถูกเปลี่ยนแปลงเป็นสารอัลลิซินค่ะ โดยสารอัลลิซินนะคะ จะสลายตัวได้ง่าย เมื่อทิ้งไว้หรือได้รับความร้อนค่ะ โดยกระเทียมนะคะ บริเวณส่วนหัวย่อยหรือกลีบสดของกระเทียม จะมีองค์ประกอบทางเคมีเป็นสารกำมะถันหลายชนิด เช่น อัลลิซิน อัลลีอีน อะโจลีน ไดแอลลีไดซัลไฟด์ และอัลลีโพรพิลไดซัลไฟด์ค่ะ ส่วนการศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยานะคะ จะพบว่ากระเทียมมีฤทธิ์ปกป้องตับจากสารพิษ จากการศึกษาการทดลองป้อนสารไดแอลลีไดซัลไฟด์จากกระเทียมให้แก่หนูขาว จะพบว่าสารไดแอลลีไดซัลไฟด์ทั้งสองขนาด สามารถป้องกันตับเป็นพิษได้ค่ะ และกระเทียมยังมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ โดยจากการศึกษาพบว่าสารสำคัญในกระเทียมที่เป็นสารหลักในการต้านอนุมูลอิสระคือควอซิติน ซึ่งเป็นสารนี้นะคะจะเป็นสารประกอบฟีนอลิก โดยมีหมู่ไฮดรอกซิลในโครงสร้างจำนวนมากค่ะ จึงสามารถทำให้เกิดอิเล็กตรอนกับอนุมูลอิสระได้ ทำให้อิเล็กตรอนมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ กระเทียมยังมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย สารสกัดสดที่มีคุณสมบัติในการยับยั้งและฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดีที่สุดค่ะ และกระเทียมยังมีฤทธิ์ต้านเชื้อจุลชีพได้ด้วยนะคะ จากการศึกษาพบว่าสามารถยับยั้งเชื้อ Escherichia coli Klebsiella pneumoniae Pseudomonas aeruginosa Staphylococcus aureus หรือ Salmonella typhi ได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ กระเทียมยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ โดยมีฤทธิ์ผ่านกลไกต้านการอักเสบผ่าน T เซลล์ลิมโฟไซต์ และยับยั้งการหลั่งสาร TNF กดการสร้างอนุมูลไนโตรเจนที่ว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยาการอักเสบค่ะ ซึ่งมีผลทำให้เกิดการอักเสบลดลงได้ด้วยค่ะ และจากการศึกษาความเป็นพิษนะคะ ก็ยังพบว่าจากการศึกษาการทดสอบการเกิดพิษเฉียบพลันของสารสกัดกระเทียมด้วยน้ำ โดยฉีดเข้าบริเวณใต้ผิวหนังของกระต่ายค่ะ พบว่าขนาดที่ทำให้สัตว์ตายครึ่งหนึ่ง หรือค่า lethal dose 50 มีค่าเท่ากับ 3,034 มิลลิกรัม per กิโล และมีค่า Maximum Tolerance Dose เท่ากับ 2,200 มิลลิกรัม per กิโล โดยเมื่อให้สารสกัดในขนาดสูง 3,200 และ 4,200 มิลลิกรัม per กิโลนะคะ จะพบอัตราการตาย และกระต่ายไม่อยากอาหารและเกิดอัมพาตได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการศึกษาความเป็นพิษ จากการทดสอบความเป็นพิษเฉียบพลันของสารสกัดน้ำที่ได้จากกระเทียม โดยการให้สารสกัดน้ำจากกระเทียมแก่หนูขาว สายพันธุ์วิซ่าค่ะ ในขนาด 100 1,000 2,500 และ 5,000 มิลลิกรัม per กิโลนะคะ แก่หนูขาวแต่ละกลุ่มครั้งเดียว แล้วสังเกตผลใน 24 ชั่วโมง จะพบว่าผลการศึกษา พบว่าสารสกัดทุกขนาดนะคะ ไม่ทำให้หนูตาย และเมื่อใช้ขนาดสูงถึง 2,500 มิลลิกรัม per กิโล หนูยังคงมีสุขภาพดีนะคะ และไม่เกิดพิษ ส่วนการใช้ขนาด 5 มิลลิกรัม per กิโล จะทำให้หนูมีอาการอ่อนแรง ทรงตัวไม่ได้ และหัวใจเต้นเร็วค่ะ และจากในปัจจุบันนะคะ พบว่ามีผลิตภัณฑ์กระเทียมสำเร็จรูปมากมาย ที่วางจำหน่ายในตลาดที่อย่างหลากหลายเลยค่ะ ได้แก่กระเทียมผงนะคะ โดยกระเทียมผงที่ผลิตได้ จะเป็นกระเทียมสารสกัดธรรมชาติชนิดผงค่ะ โดยมีข้อบ่งใช้คือ สามารถใช้แทนกระเทียมสดได้ ในการปรุงอาหารหรือรับประทานแทนกระเทียมสดค่ะ และมักมีขนาดกระเทียมผงบรรจุ 1 แคปซูล จะเทียบเท่ากับกระเทียมสด 7 กรัมค่ะ และขนาดการรับประทานหลังอาหารนะคะ ก็คือ จะรับประทานหลังอาหารเช้าและเย็นครั้งละ 2 เม็ดค่ะ เทียบเท่ากับการรับประทานกระเทียมสด 1 หัวใหญ่ และหากต้องการลดคอเลสเตอรอลนะคะ จะใช้เวลา 4-6 สัปดาห์จึงจะเห็นผลค่ะ และยังมีผลิตภัณฑ์ในรูปของกระเทียมเม็ด หรือกระเทียมอัดเม็ดค่ะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องจากการผลิตกระเทียมผง คือแทนที่จะบรรจุกระเทียมผงลงในแคปซูลนะคะ จะนำมาอัดเม็ดเป็นเม็ดเคลือบฟิล์มแทน โดยมีข้อบ่งใช้คือ ลดแก๊สในกระเพาะ ขับลม ลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเลือด ช่วยระบบเผาผลาญของร่างกาย ช่วยการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้น ลดการเกิดความดันโลหิตสูงและเบาหวานได้ หากรับประทานเป็นประจำจะช่วยบำรุงสุขภาพค่ะ โดยมีขนาดและวิธีใช้จะรับประทานครั้งละ 1 เม็ด วันละ 3 ครั้งหลังอาหารค่ะ นอกจากนี้จากการวิจัยจะพบผลิตภัณฑ์น้ำมันกระเทียมนะคะ โดยมีประสิทธิภาพในการรักษาโรคบางชนิดได้ด้วยค่ะ จึงมีข้อบ่งใช้เพื่อลดคอเลสเตอรอลและไขมัน และยังช่วยรักษาโรคโลหิตจาง โรคข้อ ปรับระดับน้ำตาลให้เลือดได้เป็นปกติ ป้องกันเลือดแข็งตัวได้ด้วยค่ะ โดยจะมีขนาดและวิธีใช้คือ รับประทาน 1-2 แคปซูลหลังอาหารค่ะ นอกจากนี้นะคะเราจะพบว่ากระเทียมจะมีข้อห้ามใช้ในผู้ป่วยที่ท้องร่วงประเภทที่ไม่ได้มีสาเหตุจากเชื้อแบคทีเรีย หรือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับ หรือผู้ที่กำลังจะไปเตรียมการผ่าตัดค่ะ และยังควรระวังในหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตร ผู้ที่มีภาวะเลือดออกผิดปกติ หรือผู้มีกระเพาะอาหารและการย่อยอาหารที่มีปัญหา และผู้ป่วยโรคเบาหวาน และผู้ป่วยมีความดันโลหิตต่ำก็ควรระวังด้วยนะคะ ค่ะ โดยอาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นนะคะ หากรับประทานกระเทียมอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ หรือมีทางเดินอาหารไม่ปกติได้ หากรับประทานกระเทียมขณะท้องว่าง อาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย และทำให้เกิดเลือดแข็งตัวได้ด้วยค่ะ จึงไม่ควรรับประทานกระเทียมก่อนการผ่าตัด เพราะจะทำให้เกิดเลือดแข็งตัวได้ช้าค่ะ นอกจากนี้ยังพบอัตกิริยากับยา โดยกระเทียมในปริมาณมาก จะทำให้เลือดแข็งตัวช้าลง จึงต้องระวังหากให้ร่วมกับยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่นวาฟาริน เอนเซด สมุนไพร หรือยาทำให้เกล็ดเลือดต่ำ และยาความดันโลหิตสูง และยาลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ โดยการควบคุมคุณภาพนะคะ กระเทียมควรมีปริมาณสารอัลลิอินไม่น้อยกว่า 0.45% weight by weight และสารอัลลิอินนี้ค่ะ เมื่อถูกย่อยสลายด้วยเอนไซม์อัลลิเนส จะเกิดการรวมตัวกันใหม่ได้สารอัลลิซิน ซึ่งเป็นสารที่ไม่เสถียรสามารถสลายตัวได้ง่าย กลายเป็นกลุ่มซัลไฟด์อื่นๆค่ะ โดยจากการศึกษานะคะ สามารถสรุปได้ว่า กระเทียมเป็นพืชที่ยอมรับกันทั่วโลก ว่ามีสรรพคุณทางยาที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนำหัวใต้ดินมาใช้เป็นยาขับลม แก้ลมจุกเสียด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ธาตุพิการ และยังมีส่วนประกอบทางเคมีของกระเทียมพบที่หัวย่อยหรือกลีบสดของกระเทียม ที่เป็นสารอัลลิซิน อัลลิอีน อะโจอีน นอกจากนั้นในปัจจุบันนะคะ ยังพบข้อมูลทางเภสัชวิทยามากมายของกระเทียม ที่สนับสนุนการออกฤทธิ์ เช่น ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ลดปริมาณไขมันในเลือด ลดไขมัน ต้านการจับตัวของเกล็ดเลือด หรือเป็นสารต้านการเกิดออกซิแดนต์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ กระเทียมยังมีสรรพคุณยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา และแบคทีเรียได้อีกด้วยค่ะ